เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามประธานที่ประชุม ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามผู้บังคับบัญชา และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ในห้วงเดือนพฤศจิกายน ตามระเบียบวาระที่ สี่ ดังนี้ สี่จุดหนึ่ง ภารกิจถวายความปลอดภัยในพื้นที่ ไม่มี สี่จุดสอง ภารกิจรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญในพื้นที่ ไม่มี สี่จุดสาม เรื่องงานความมั่นคงและความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญและส่งผลกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อย ไม่มี สี่จุดสี่ คดีอุกฉกรรจ์และน่าสนใจ ไม่มี สี่จุดห้า ผลการปฏิบัติของหน่วยในสังกัดตำรวจภูธรภาคสามในส่วนที่เกี่ยวข้องตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาในการประชุมครั้งที่ผ่านมาตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติการตรวจอาวุธปืนของทางราชการตามวงรอบ ทั้งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรได้สั่งการให้สภ.ในสังกัด ตรวจอาวุธปืนของทางราชการที่ได้รับการแจกจ่ายไปใช้ในการปฏิบัติราชการ ในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน ซึ่งผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอาวุธปืนของทางราชการครบถ้วนตามที่ได้รับจัดสรร การจัดฝึกอบรมโครงการฝึกบริหารเหตุวิกฤตมือปืนกราดยิง Active Shooter ให้กับข้าราชการตำรวจสภ.เมืองยโสธร การฝึกประกอบด้วยให้ความรู้สถานการณ์ Active Shooter สอง ให้ความรู้การรายงานสถานการณ์เข้าศูนย์ สาม ฝึกการใช้อาวุธและการประกอบทีมในรูปแบบต่างๆ สี่ ฝึกการเข้าระงับเหตุในสถานการณ์สมมุติ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงเทศกาลลอยกระทงเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในห้วงเทศกาลดังกล่าวซึ่งผลการปฏิบัติที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยการปราบปรามการกระทำความผิด การพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบสอง ตามนโยบายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้ได้สั่งการให้ทุกสภ.ในสังกัดดำเนินการประชาสัมพันธ์ไม่พนันฟุตบอลโลกและดำเนินการปราบปรามการกระทำผิดการพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้อย่างเข้มข้น สี่จุดหก ผลการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามรักษาความปลอดภัยบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมนำสมัยเทคโนโลยีเข้าถึงประชาชน การขับเคลื่อนตามนโยบายนำเทคโนโลยีเข้าถึงประชาชน ได้จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจประชาสัมพันธ์ในเขตพื้นที่รับผิดชอบเพื่อป้องกันเหตุโดยเน้นจุดเสี่ยงลดความหวาดกลัวภัยอาชญากรรมและเพิ่มความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่ชุมชนซึ่งเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินการตามโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ การขับเคลื่อนตามโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ การพัฒนาให้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมถึงให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ปัญหายาเสพติดในชุมชนให้หมดไป สี่จุดเจ็ด นำเสนอเหตุการณ์หรือผลการดำเนินการที่สำคัญที่เห็นควรเป็นตัวอย่างหรือกรณีศึกษา เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะแม่บ้านตำรวจ ร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายบุญธรรม เลิศสุขีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นประธานในพิธี และในเวลาต่อมาพร้อมหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด ร่วมพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะแม่บ้านตำรวจ เดินทางตรวจเยี่ยมข้าราชการตำรวจและครอบครัวในสังกัดสภ.เลิงนกทา ทั้งนี้ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญผู้ใต้บังคับบัญชาและประชุมชี้แจงข้อราชการให้ทราบ พร้อมทั้งกำชับการปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาตามนโยบาย เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ตามนโยบายพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มอบประกาศเกียรติคุณแก่ข้าราชการตำรวจตามโครงการทำดีมีรางวัลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของข้าราชการตำรวจ ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่งานรักษาความปลอดภัยประจำสถานที่ประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะแม่บ้านตำรวจ เดินทางตรวจเยี่ยมข้าราชการตำรวจในสังกัด สภ.คำผักกูด ทั้งนี้ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และประชุมชี้แจงข้อราชการ กำชับการปฏิบัติตามข้อสั่งการ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ร่วมปล่อยแถวข้าราชการตำรวจเดินทางปฏิบัติหน้าที่ภารกิจรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกการจัดประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและการประชุมที่เกี่ยวข้อง บริเวณหน้าอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร โดยได้ให้โอวาทและกำชับข้อปฏิบัติให้การปฏิบัติภารกิจดังกล่าว เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรได้เดินทางสนับสนุนภารกิจรักษาความปลอดภัยการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกประจำศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มอบเงินจำนวน สามพัน บาทให้แก่ทีมบริหารเหตุการณ์ ทกพจวยโสธร เนื่องจากปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งในกรณีที่สามารถจับกุมชายมีอาการมึนเมา พกอาวุธมีดเข้ามาในบริเวณงานประชุม ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าควบคุมและส่งดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ